เอามุ้งมาผูกใส่ ต้นเสาสองต้น แล้วก็พูดว่าเฮ้ย ทำไมต้องมาผูกมุ้งใส่ตรงนี้ ที่อื่นก็มีเยอะอยู่ทำไม มาผูกตรงนี้ เขาก็บอกว่า เฮ้ยศาลานี่พวกเราทำกันมา เราก็ไม่ว่าอะไรเราก็นั่งเฉยๆ คือทำวัดเสร็จ แล้วพอเราไปทำงานบางทีมันลงมาตั้งทุ่มสองทุ่ม พอทำวัดเสร็จ แล้วก็สวดมนต์เสร็จแล้วก็ฉันน้ำร้อนกันก่อน แล้วถึงฟังเทศน์ พระก็ตักน้ำตาลใส่แก้วกาแฟ แล้วก็ ตัก กาแฟ ใส่แก้ว แล้วก็ตักโกโก้มาใส่แก้วแล้วก็เอาช้อนคนยังไม่ได้ใส่น้ำร้อนเลย เขาก็เข้าไปนอน พอนอนแล้วก็ เขาม้วนมุ้งขึ้นข้างบนแล้วก็ก็นอนลง กับเสื่อกับผ้าห่ม กับหมอน เขาดึงทางขา ไปนู่นเราชี้มือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลงถึงบันไอ้ตรงนั้นพอขาตกลงไปพักนึง เขาก็วาง ถ้าเขาดึงต่อตายแน่นอน เพราะหัวมันจะนับลูกบันไดไปเกิ้ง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  ไปเร็วนะ ลุดลุดลุดไปเลยทั้งเสื่อทั้งหมอนทั้งผ้าห่มไปด้วยกัน พอลุกนั่งขึ้นมาตบกระดานตั้ม ใครว่ากูมาวะ วันนี้ มาแก้มุ้งแก้ผ้าห่มเอาไอ้นี่ออกแล้วก็หอบเสื่อไปนอนมุมนู้นนะ มันมีเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ หรือมาอยู่ที่วัดนี่ก็เหมือนกัน ปี จำพศไม่ได้ มันมีพระที่มาบวชอยู่ที่นี่มาวันเข้าพรรษา เขาเรียนจบ เรียนจบมาแล้วก็ไปทำงานทำงานแล้วไม่พอใจไม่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 สบอารมณ์กับการทำงาน เขาก็เลยลางานออกว่าจะมาบวชดีกว่า คนกรุงเทพแถวบางขุนเทียนแถวนั้น มาวันนี้มาวันเข้าพรรษาก็บวชไม่ได้เพราะมันยังไม่ได้ท่องขันนาคขันเลิกเลย เราก็เลยว่าให้อยู่ไปก่อนเดือนสิงหาถึงบวช ก่อนก่อนจะ พรรษาสอง เดือนแปดเพ็ญเดือนเก้าเพ็ญเราบวชก่อนเดือนเก้าเพ็ญได้ ท่องขันนาคไปก่อน เดี๋ยวเราลงไปธุระแล้วเราจะนิมนต์อุปัชฌาย์ให้หลวงปู่บุญเรือง มาเป็นอุปัชฌาย์ แต่วันนั้นเราก็มีฉันด้วยกันกับหลวงปู่วันที่จะบวชพระ วันที่สิบห้าสิงหา ไปฉันอยู่ที่กรุงเทพ พอฉันกรุงเทพเสร็จ หลวงปู่ท่านก็จะไปงานเททองต่อ แล้วเราก็จะไปงานนิมนต์ต่อวันรุ่งขึ้นอีกวันที่สิบหกเราก็มีนิมนต์ แล้วก็นิมนต์หลวงปู่กลับขึ้นไปบวชให้เลย ก็นึกมากันแต่เช้านี่ มาแต่เช้ามาถวายอาหารมาอะไรต่ออะไรเสร็จแล้วก็ วันนี้พวกคนหนุ่ม พวกที่จบมาจากมหาวิทยาลัย ก็เล่นกัน โดยธรรมชาติคนหนุ่มคนอะไรเนี่ยเขาไม่ได้สนใจ ว่าเขาออกมาอยู่ในสถานที่ต่างๆมันไม่เหมือนกัน แต่ละสถานที่ไม่เหมือนกัน สุดท้ายมาก็พากันเล่น กว่าหลวงปู่จะมาถึงนี่มันสี่โมงกว่ามั้งเกือบห้าโมง เพราะมันไปงานนิมนต์ไปงานเททองต่อแล้วกว่าจะมาถึงก็บ่ายสี่โมงกว่า แล้วก็มาบวช วันนี้พวกนี้ก็มาแต่เช้า มาถวายอาหารบิณฑบาตแต่เช้าแล้วก็อยู่กันก็เล่นกัน เราคาดเดาหรอกว่าเขาน่าจะเป็นอย่างนั้น เพราะมันเป็นคนหนุ่มทั้งหมดที่มาสองสามรถตู้ สุดท้ายมาพอบวชเสร็จแล้วก็พากันกลับไปถึงเมืองกาญ มันประมาณสองทุ่มมันหิวข้าวมั้งมันปวดท้อง ก็พากันแวะกินข้าวที่เมืองกาญว่าปวดท้อง พอเสร็จแล้วไปถึงบ้านบางขุนเทียนสี่ทุ่ม แล้วมันก็ปวดท้องไม่หาย ต่างคนก็ไปถึงบ้านแล้วก็แยกย้ายกันกลับไปพักไปอะไร นอน พอเที่ยงคืน ละเมอขึ้นมาละบัดนี้ ทั้งเพ้อทั้งฝันทั้งเอตโลไล่ไล่ยาว ไม่รู้อะไรเป็นอะไร ก็เลยพากันเอาส่งโรงพยาบาล เอกชนแถวบางขุนเทียน พอส่งเข้าไปในโรงพยาบาลแล้ววันนี้เขาก็เอาทุกอย่างนะโรงพยาบาลเอกชน ทำเจาะเลือดทำอะไรต่ออะไร เจาะไขสันหลัง เข้าอุโมงค์ อยู่อาทิตย์กว่า ถึงได้ความรู้ขึ้นมาว่าเขามีญาติอยู่ทางจังหวัดอุตรดิตถ์ แล้วเขาก็ติดต่อไปที่ญาติเขาทางอุตรดิตถ์ ญาติเขาก็เลยไปหา หมอ ที่อุตรดิตถ์ หมอเขาก็พอบอกว่านั่นแหละเขาก็บอกว่าไปไหนกันมา หมอไปบวช น้องชาย โอ้ไปบวชวัดนี้เขาเป็นวัด ธรรมยุทธ์นะ เขารู้ได้ยังไงว่าวัดนี้เป็นวัดธรรมยุทธ์อยู่กันคนละจังหวัด อยู่คนละภาค วัดนี้เขามีกฎกติกาของเขา เรื่องข้อวัดปฏิบัติเรื่องอะไรต่ออะไรพากันไปเล่นอะไรกัน อันนี้มันเป็นพี่ชายของหมอไอ้ของคนที่บวช เป็นพี่ชายของคนที่บวชอายุมันก็ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดมั้ง สุดท้ายมาก็ เพราะว่าโอ้ มันเรื่องใหญ่แล้วนี่ไม่ใช่เรื่องเล็กเขาว่านะหมอเขาบอก เขาก็เลยติดต่อมาที่ญาติทางกรุงเทพทางนี่ ให้ไปตามหาเจ้าอาวาสเขานั่นแหละ พอตามมาที่นี่ เราก็ไปเขาใหญ่ไปวัดอาจารย์มณี พอเขาตามขึ้นไปเขาใหญ่ แล้วก็ลงมามณีการ พอเขาตามลงมามณีการแล้วก็มาวัดเว พอเขามาวัดเว เราก็กลับลงไปไอ้โน่นอีกไปไอ้ มณีการอีก พอเขาตามไปมณีการเราก็ขึ้นไปเขาใหญ่ปีนั้นเรา ไปสามเส้าอยู่อย่างนี้ บางทีเราก็มาวัดเวก่อนเราถึงขึ้นไปเขาใหญ่อีกทีนึง บางทีเราก็ไปเขาใหญ่แล้วก็กลับมามณีการ ไม่แน่นอน เกือบสองอาทิตย์ กว่าเขาจะนัดเราได้ วันนั้นมันเป็นวันอาทิตย์ ที่เขานัดให้เราไปที่มณีการ ก็นิมนต์เราไปที่มณีการ พอ ทำพิธีบังสกุลถวายสังฆทานเสร็จให้พรเสร็จ แล้วก็บอกว่าไปทานข้าวกันนะไปทานข้าวคนมันเยอะระวังอย่าไปเบียดกันมาก มันเป็นโอกาสให้โจร เราก็บอกเขาเสร็จแล้วระวังพวกไอ้โทรศัพท์โทรศัพท์ ของเราใช้ได้เขาคนอื่นเขาก็อยากใช้เหมือนกัน พอสุดท้ายมา ก็มีคนมานั่งอยู่ทางด้านไอ้ ที่วางกระป๋องสังฆทาน คนหนึ่งผู้หญิง เราเลยบอกว่าเอ้าเราไม่ไปทานข้าวกับเขา ไปที่ไปทานข้าวกับเขา เขาบอกว่าทานมาแล้ว พอทานมาแล้วเราก็ไม่สนใจแล้วเราก็ฉันกับจันหน่วย พอฉันเสร็จ แล้วเขาก็ เราเอาบาตรออกแล้วก็เราฉันผลไม้อยู่สองสามลูก แล้วก็เข้ามาหา พอเขาเข้ามาหาแล้วเขามาเล่าให้ฟังว่า เขาไปญาติทางเมืองอุตรดิตถ์ เขาไปหาหมอ ว่ามันเป็นเรื่องที่ หลานเขา ลูกเขา มันละเมอเพ้อฝันอยู่ ตอนนี้ไม่รู้เลยว่าอะไรเป็นอะไร โอ้ไม่ใช่มันเป็นมาลาเรียหรือ ไม่ใช่มันเป็นไทฟอยด์หรือแล้วก็บอกเขาตรวจหมดแล้วเจาะไขสันหลังก็เจาะเข้าอุโมงค์ เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ก็ทำทำหมดทุกอย่างแล้วมัน เขาว่ามันเป็นที่วัดหลวงพ่อเลยโอ้ ถ้าเป็นเรื่องของวัดเรามันก็มีมีปัญหาอยู่วัดเราต้อง สังรวมระวัง ถ้าคนไม่สังรวมระวังก็มีปัญหา มันเป็นยังไง เขาบอกว่าทำหมดทุกอย่างนะว่าเป็นที่วัดหลวงพ่อโอ้วัดหลวงพ่อไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราจะคุยกับเขาให้ สบายใจได้ถ้ามันเป็นเรื่องของวัดเรา แต่เรากลัวมันเป็นเรื่องของคนอื่น มันเป็นเรื่องของวัดเราไม่เป็นไรเดี๋ยวเราคุยให้กับเขาได้ พอเขาลุกออกไป แล้วเราก็ดำริขึ้นมาในใจว่าเออ ลูกศิษย์เราอยู่ที่วัด ตอนนี้เขายอมทุกอย่างแล้ว เขาจะเอาดอกไม้ธูปเทียนมาถวายสักการะพวกเรา เราจุดธูปจุดเทียนให้แล้วก็ไปแก้ไขเขาเสีย ว่าเขามีอะไรก็ให้มันหายปกติ เราก็ดำริแค่นั้นแหละ เราก็สังเกตเขาเดินออกไป เดินออกไปประตูข้างด้าน ด้านข้าง ขวามือที่ ตรงที่เขาจัดปานะปาเนกันนั่นน่ะจัดอาหารกัน เขาเดินออกไป เดินออกพ้นประตูไปสักสาม ไม่เกินห้าเก้ามั้ง เขาก็หยุดรับโทรศัพท์ เราก็สังเกตดูอยู่ พอเขารับโทรศัพท์พักนึงเขาก็เดินกลับมา เฮ้ย เดินมาอย่างเร็วเลย ก็ยังถามคุยกับอาจารย์หน่วยว่าหน่วย ไม่ใช่ลูกหลานตายไปแล้วหรือมันเดินมาอย่างเร็วเลย เดินมาเขาก็กราบพอเขากราบเสร็จว่า หลานเขาหายเป็นปกติแล้ว เออก็ดีแล้วถ้าหายปกติแล้วก็ดีแล้วสาธุด้วย เราพากันไปแล้วก็พักฟื้นพักอะไรแล้วก็ถึงขึ้นไป ตามที่ตกลงไว้ ให้เอาธูปเทียนขึ้นมาถวายสักการะ เอาดอกไม้เอาอะไรขึ้นมา พอตอนมาวันหลังมานี่นะตอนที่มาเที่ยวหลังอาทิตย์หนึ่งได้ไหม เขาก็ถึงมาปลายเดือน ปลายเดือนสิงหา ต้นเดือนกันยาเขาก็ขึ้นมา โอ้ยทำตัวรีบหมดเลย น่าสงสาร พูดกันแต่เสียงแผ่วๆแผ่วๆ มานอนนี่คืน พูดกันแต่เสียงแผ่วๆเลยถ้าใครพูดอะไรเสียงดังนี่คนหนึ่งจะต้องขู่เลยนั่น พอคนไหนพูดดังแล้วก็บอกคนหนึ่งก็จะบอกว่านั่น พากันมาจุดธูปจุดเทียนทำอะไรก็ มาดูตอนที่มันมาถวายธูปกัน ข้อมือมันยังดำอยู่ เพราะเขาผูกมันติดเตียงไว้ขามันยังดำอยู่ เขาผูกมันติดเตียงไว้มันดิ้น เพราะว่ามันแลบลิ้นออกมาเป็นคืบลิ้น พอมาเล่าให้ฟัง ฉะนั้นการไปป่าในสถานที่ต่างๆ เคยเล่าเรื่องสถานที่ตรงนี้ไปให้หลวงปู่หลุยฟัง หลวงปู่หลุยท่านบอกว่าอย่าหนีจากที่ตรงนี้นะ สถานที่ตรงนี้จะเป็นมงคล พระเณรมาปฏิบัติอยู่ที่นี่จะได้ มรรคได้ผลได้ ผู้คนมาปฏิบัติอยู่ที่นี่จะเป็นไปกับมรรคว่า เพราะสมัยที่เราเข้ามานี่ตอน ตั้งแต่ถนนดำขึ้นมานี่มันยังเป็นป่าอยู่ทั้งหมด มันจะเงียบมันจะสงบ เราใช้ตะเกียงเจ้าพายุ ไม่มีไฟฟ้าไฟเฟ้ออย่างทุกวันนี้นะใช้ตะเกียงเจ้าพายุ เวลาไหว้พระทำวัดสวดมนต์ก็ใช้ตะเกียงเจ้าพายุ ตอนเช้าก็จุดตะเกียงเจ้าพายุ พอภายหลังมาหลังจาก หลังจากเจ็ดแปดปีมา เราก็เลยมาพัฒนากังหันน้ำ พอใช้กังหันน้ำอยู่พักนึง พอฤดูแล้งมาไม่มีน้ำ ไม่ได้นี่ก็เลย เปลี่ยนวิธีคิดมาใช้ แผงโซลาร์เซลล์ สมัยที่เราซื้อสมัยนั้นนี่แผงละหมื่นเก้าพัน หรือแผงละสองหมื่น นี่แผงโซลาร์เซลล์รุ่นแรกๆอยู่นั่นเอาลงมา ว่าจะเอาไปเก็บยังไม่ได้เอาไปเก็บเลย เพราะมันไม่ว่าง มีงานอยู่ทุกวัน ภายหลังมาก็เลยมาเปลี่ยนวิธีคิดมาใช้แผงโซลาร์เซลล์ ทุกวันนี้สบายขึ้นเพราะมันมีหลอด หลอดแผงเดียว หลอดเดียว เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมัน พอถึงเวลามันเปิดมันก็เปิดของมันเวลามันปิดมันก็ปิดของมัน ก็เลยมาพัฒนาตัวนี้ขึ้นมา ใช้ ฉะนั้นการไปป่าหรือการอยู่ป่า คนส่วนมาก เราไม่เข้าใจ เราไม่เข้าใจในความมีภพมีภูมิต่างๆ แม้ในครั้งพุทธกาลก็เหมือนกัน อย่างพระเณรที่ได้บวชอยู่ในสำนักครูบาอาจารย์แล้วในครั้งพุทธกาล แล้วก็พากันไปเจริญสมณธรรม แต่พอเวลาไปแล้วจริงๆไม่ใช่ ไปพูดไปคุยกันสนทนาพาทีกันต่างๆหมู่บ้านนั้นดี หมู่นั้นบ้านนั้น ทำเกษตรกรรมหมู่บ้านโน้นทำไอ้นู่นทำไอ้นี่อะไรต่ออะไรต่างๆ พอพวกรุกขเทวดาเขารำคาญเขาก็ประชุมกัน ว่าจะทำยังไงกับพระสงฆ์เหล่านี้ เพราะพวกเราเดือดร้อนเนี่ย ทางหัวหน้าเขาบอกว่าเราต้องกำจัดพวกพระสงฆ์เหล่านี้ที่มันไม่เป็นไปกับศีลธรรม ไม่เป็นไปกับข้อปฏิบัติของพระผู้มีพระภาค เรากำจัดมัน กำจัดด้วยวิธีการทำ แปลงร่างขึ้นมาให้เป็นอีกอย่าง ทำเป็นยักษ์เป็นมารขึ้นมา ด้วยความโมโหโทโสวิ่งเข้ามาที่จะมาฉีกเนื้อฉีกหนังกิน ทำกิริยาทำอะไรต่ออะไร พระสงฆ์เหล่านั้นต้องแตกหนีกลางคืน พวกเขาก็อยู่อย่างสบาย พอไปถึงผู้เจ้าผู้เจ้าบอกว่าพระสงฆ์มาสามสิบรูปนี่ไม่ให้ขึ้นพบเรา ให้ไปอยู่ที่ป่าช้าผีดิบนู่นก่อน พระโธ่เมื่อคืนนี้ก็หนี หนีไอ้ พวก ภูตผีปีศาจต่างๆแล้วมาวันนี้จะให้ไปอยู่ป่าช้าผีดิบอีกนั่น ก็ต้องไปเมื่อผู้เจ้าสั่งอย่างนั้นก็ต้องไป ไปอยู่ในป่าช้าผีดิบทำอะไรบัด มันมีแต่คนตายใหม่ตายเก่าเหม็น เราจะทำยังไงจิตมันก็ต้องหดตัวกลับมาหา กรรมฐาน มาพิจารณากรรมฐานระหว่างเราที่ยังไม่ตายกับคนที่ตายมันก็เป็นคนอันเดียวกัน เป็นคนประเภทเดียวกัน มันตายก็คือตายธาตุแตกธาตุดับเราก็จะตายธาตุแตกธาตุดับเหมือนกัน ก่อนสว่างพากันบรรลุธรรม ตัดกระแสแห่งโอคะได้ เพราะจิตมันกลับมาอยู่ที่ใจ กลับมาอยู่ที่กาย แล้วภายหลังมาพอบรรลุธรรมแล้วก็ฉันเสร็จแล้วก็ไปถวายสักการะพระเจ้า พระเจ้าให้กลับไปอยู่ที่เดิม แต่ให้คาถาไปบัด ให้คาถาเมตตากรณียสูตร คาถา วิรูปักเข ให้ไปเจริญ ทำคำสั่งสอนของพระเจ้า สุดท้ายมาเขาก็ไปอยู่กันอย่างผาสุก ฉะนั้นการไปป่าหรือการอยู่ป่าหรือการอยู่เมืองอยู่บ้านช่องห้องหอตัวเองก็เหมือนกัน สร้างให้มันเป็นมงคลขึ้นมาภายในบ้านของเรา เราทุกวันนี้ไม่มีเวลา ที่จะมาเจริญ มงคลสูตร ไปหมกมุ่นอยู่กับอะไรต่ออะไรไม่รู้ ลูกเต้าเราก็อะไรต่างๆก็ไม่ได้สนใจ ครอบครัวพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย ก็ต่างคนก็ต่างอยู่ เป็นเอกเทศ สุดท้ายมาหาความสุขไม่ได้ คนมีครอบมีครัวมีลูกเต้าเราก็ก็ไม่มีความสุข อย่างบ้านเล็กบ้านน้อยมีกันหมดทุกอย่าง ละเมิดศีลธรรมละเมิดอะไรต่ออะไรข้อปฏิบัติต่างๆยาบ้า สามเม็ดบาทช่วง ในเห็นพระมาช่วงวันมาฆะ สามเม็ดบาทสี่เม็ดบาท กินกันตั้งแต่เด็กไปจนถึงคนโต ตอนนี้เริ่มมีอาการออกมาทางโรคจิต คุ้มคลั่ง เอามีดทำร้ายร่างกายกันเอง ฟันพ่อฟันแม่ ฟันพี่น้องอะไรต่ออะไรต่างๆ เริ่มมี ปฏิกิริยา ทางจิตเวชเข้ามาเกี่ยวข้อง หลังจาก อัดยาบ้าเขาเต็มที่แล้ว สุดท้ายมาก็มีจิตเวชเข้า